เรียนท่านรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านวิทยากรคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางจันทาบุไลลักษณ์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในนามของคณะผู้ดำเนินการจัดงาน โครงการความร่วมมือหลักสูตร อาเซียนด้านการท่องเที่ยว ตลอดจนข้าราชการและเจ้าหน้าที่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน การประชุมสัมมนาการสร้างความเข้าใจในการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยว เพื่อรองรับการเปิดเสรีการค้าบริการภายใต้กรอบอาเซียน เครือข่ายการประเมินมาตรฐานบุคลากรการท่องเที่ยว หรือ TPCN นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับการจัดงานในภาคตะวันออก ได้เรียนเชิญมหาลัยวิทยาลัย และก็สถาบันอุดมศึกษาในภาคตะวันออก รวมทั้งได้เรียนเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์นะคะ เข้าร่วมสัมมนารวมในโอกาสนี้ขอเรียนให้ทราบวัตถุประสงค์ของการจัดงานพอสังเขปดังนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อสร้างในการส่วนร่วมในหลักสูตรของมาตรฐานอาเซียน เอ็ม อาร์ เอ จากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วทุกภูมิภาค สอง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของเครือข่ายการประเมินมาตรฐานบุคลากรทางการท่องเที่ยว ให้สามารถดำเนินงานการเตรียมความพร้อม การรองรับการเปิดเสรีการค้าบริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในการรองรับการเปิดเสรีอาเซียน สี่ เพื่อรองรับการดำเนินการตามข้อตกลงร่วมว่าด้วยการยอมรับมาตรฐานวิชาชีพด้านการท่องเที่ยวอาเซียน หรืออาเซียน เอ็ม อาร์ เอ ในสองสาขา สามสิบสอง ตำแหน่งงาน ห้า เพื่อเร่งเร่งพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของประเทศทั้งภาครัฐและเอกชนให้อยู่ในระดับมาตรฐานสากล สามารถทัดเทียมและก็แข่งขันกับนานาประเทศได้ หก เพื่อเตรียมความพร้อมของไทยในการเปิดเสรีอาเซียน ทั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกับสถาบันการศึกษาทั้งหกแห่ง ซึ่งเราได้จัดไปแล้วในภาคเหนือมหาลัยพะเยา ภาคกลางวิทยาลัยดุสิตธานี ภาคใต้มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และครั้งนี้คือภาคตะวันออกมหาวิทยาลัยบูรพา และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในภาคตะวันตก มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตนฟอร์ด ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันการศึกษาทั้งหกแห่งที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นเครือข่ายให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานการประชุมสัมมนา เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาต่อไปค่ะ กราบขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากร ด้านการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็กราบเรียนท่านอธิการบดีมหาลัยบูรพานะคะ ท่าน วิทยากรแล้วก็ท่านผู้แทนที่เป็นวิทยากรจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ท่านท่านคณาจารย์ทุกท่านทางกระทรวงเองก็มีความรู้สึกยินดีที่ได้มีการจัดในครั้งนี้นี่รู้สึกจะเป็นครั้งที่ ที่หกนะคะของปีนี้นะคะเราจะต้องจัดทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะจริงๆจริงๆหกภาคแต่ว่าภาคใต้ขอจัดสองครั้งเพราะ stakeholder คือผู้เกี่ยวข้องเยอะ คือในการจัดเพื่อสร้างความเข้าใจในการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเพื่อรองรับการเปิดเสรีการค้าบริการอาเซียนเนี่ยนะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้ร่วมมือจัดโครงการความร่วมมือหลักสูตรอาเซียนด้านการท่องเที่ยวทั่วประเทศมาในปีนี้ นะคะแล้วก็สัมมนาเครือข่ายเพื่อสร้างความเข้าใจในการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเพื่อรองรับการเปิดเสรีการค้าบริการภายใต้กรอบอาเซียน เครือข่ายประเมินมาตรฐานบุคลากรท่องเที่ยวนะคะในครั้งนี้ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ภาครัฐและภาคเอกชนนี้จะมีส่วนร่วมแล้วก็มีมีมาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับ เอ็ม อาร์ เอ หรือ สามสิบสอง ตำแหน่งงานที่เราจะเปิดเสรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ สองพันสิบห้า นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการที่ตกลงเพื่อจะเปิดเสรีกันมาจริงๆเนี่ยตกลงกันในรัฐบาลก่อนนู้นปี เดือนตุลาคมปี สี่เจ็ด นั่นเองนะคะตกลงกันว่าจะเปิดเสรีด้านบริการโดยมีท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ กว่าจะเปิดได้จริงๆนี่ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จริงแต่ระหว่างนี้เราก็ต้องเตรียมการเราก็จะมีในการเปิดเสรีเนี่ยเราจะมีกำหนดไว้ สามสิบสอง ตำแหน่งงานเนี่ยวิลเลียมแองกลิสโดยรัฐบาลออสเตรเลียโดยวิลเลียมแองกลิสซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงเป็นผู้กำหนดให้ กำหนดกับอินโดนีเซียซึ่งไปคุยกับวิลเลียมแองกลิสเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนเขาออกมาเป็น สามสิบสอง ตำแหน่งงานแล้วทางอาเซียนก็จะต้องพัฒนา สามสิบสอง ตำแหน่งงานนี้ให้ได้มาตรฐานนะคะอยู่ในระดับที่จะเปิดเสรีแลกเปลี่ยนกันได้โดยในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการ ให้ accreditation ก็หมายความว่าก็คือมีการเทียบเทียบเทียบเอ่อเทียบสมรรถนะต่างๆของสามสิบสองตำแหน่งงานนี้ในทั้งในประเทศตัวเองแล้วก็ในอาเซียนด้วยกันนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกหลายคณะนะคะแล้วก็ stakeholder ต่างๆอย่างในประเทศไทยเรามองว่าประเทศเราเนี่ยมีประชากรถึงหกสิบหกล้านคนแล้วก็มีภูมิภาคหลายแห่งเราก็ได้กำหนดให้สถาบันต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็น เอ่อคล้ายๆเป็นเครือข่ายกว่าเราจะเลือกเครือข่ายได้เราก็ใช้เวลาสกรีนอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะก็มีการจัดสัมมนาและเวิร์กช็อปประมาณ สองสาม ครั้งเพื่อจะดูว่าเครือข่ายแต่ละเครือข่ายเนี่ยที่มีการสอนเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ย มีหลักสูตรที่สอดคล้องใกล้เคียงกับหลักสูตรที่เป็น core competency ของวิลเลียมแองกลิสแค่ไหนอย่างไรเราก็ได้มหาลัยบูรพาของท่านอาจารย์มานะคะก็เป็นที่น่านิยมยินดีเพราะมหาลัยบูรพานี่ก็ทำงานกับเรามาหลายโครงการแล้วไม่ใช่โครงการนี้โครงการแรกนะคะแล้วก็เราก็ได้จะจัดครั้งนี้ขึ้นมาซึ่งเดิมจะจัดที่ พัทยาแต่ได้ก็เลื่อนมาเป็นตรงนี้นะคะจากนโยบายซึ่งอยากจะให้ผู้ใหญ่อยากจะให้จัดในกรุงเทพเพิ่มเหมือนกับว่ามีคนมาฟังด้วยอะไร เอ่อในอย่างไรก็ดีเนี่ยท่านที่เป็น stakeholder ต่างๆที่อยู่ภาคตะวันออกนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนำเที่ยวมัคคุเทศก์หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นโรงแรมเนี่ยท่านท่านมาฟังวันนี้ไม่ได้เนี่ยทางอาจารย์ก็ได้มีความกรุณาทำเป็นเป็นซีดีใช่ไหมคะแล้วจะแจกตามไปที่
ซีดีครับใช่ครับ
stakeholder ที่ได้ลงทะเบียนไว้เดิมทุกท่านนะคะแล้วปีหน้าเนี่ยดิฉันทราบแล้วว่างบประมาณเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่เอายังไม่ออกมาเป๊ะๆนะคะดิฉันก็จะจัดให้อีกทีหนึ่งคาดว่าจะเป็นจังหวัดระยองนะคะแล้วก็หลักสูตรนี่อาจจะมีพัฒนาลงลึกไปหรือว่าแม่บ้านทำอะไรยังไงบ้างเพราะตอนนี้เราจะส่งคนของเราเนี่ยไปเรียนวิชาการสอน <coughs> คงไม่ได้เป็นแม่บ้านเองแต่ว่าท่านอาจารย์ก็จะไปเรียนเป็นเป็นเทรนเนอร์เกี่ยวกับแม่บ้านแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นเทรนเนอร์ของ assessor คือผู้ประเมินนะคะกลุ่มแม่บ้านนี่เรียนหนึ่งเดือนกลุ่มผู้ประเมินนี่เรียนสองอาทิตย์ที่บาหลีอินโดนีเอ่ออินโดนีเซียเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะมาพูดรายละเอียดเชิงลึกให้กับแม่บ้านเมืองเราฟังจริงๆเนี่ยเรามาตรฐานของเราเองเนี่ยเราก็ทำไปประเทศไทยก็ทำไปอีกเก้าประเทศอาเซียนก็ทำไปมาตรฐานอาเซียนเขาก็ยังทำไปมี toolbox มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมาตรฐานของไทยในทั้งสามสิบสองตำแหน่งงานเราได้คุยกันแล้วในกระทรวงนะคะและกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งท่านกรรมาธิการต่างๆที่เชิญเราไปถามเป็นประจำนะคะประมาณเดือนละสองครั้งนะคะกระทรวงต่างประเทศอาจจะไม่เจอแบบนี้นะคะเดือนละสองครั้งก็โทรไปถามกรรมการกรรมาธิการกรรมาธิการท่องเที่ยวรัฐสภาวุฒิสภาคณะเล็กคณะย่อยคณะแรงงานคณะต่างประเทศคณะเศรษฐกิจอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเราก็กำหนดกันแล้วว่าเราจะทำทุกตำแหน่งงานให้สูงกว่าอาเซียนเล็กน้อยเพื่อเวลาที่เด็กๆของเราหรือว่าคนที่ของคนของเราที่อยากจะไปทำงานในอาเซียนจะได้ไปได้เลยเพราะเราทำให้สูงกว่าอาเซียนแน่นอนนะคะใน core competency ซึ่งเรามีทั้งเออเราก็จะแจกท่านไปวันนี้ก็จะแจก list ด้วยใช่ไหมแจก list ด้วยไหม list ที่เราเคยทำที่มีทั้ง core competency ทั้ง generic และ functional นี่จะแจกด้วยหรือเปล่า
จะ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 แจกค่ะจะแจกตามไปค่ะ
วันนี้ก็จะแจกด้วยนะคะเพราะที่เป็นนักศึกษาหรือที่เป็น stakeholder ท่านก็จะได้เอามาดูว่าของท่านเป็นอย่างไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราตรงนี้ที่เป็นผู้ประกอบการมาเราก็รู้สึกดีใจที่ท่านสนใจแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะเน้นภาคที่เป็นมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาอาจจะเป็นอาชีวะก็ได้เพราะจริงๆตอนนี้มันจะเป็นลึกเป็นทางด้านอาชีพที่อยู่ในภาคตะวันออกในครั้งต่อไปเราก็จะพยายามเชิญสถาบันการศึกษาในภาคตะวันออกมาเข้าฟังเยอะๆนะคะอาจารย์ก็ไม่ต้องห่วงดิฉันก็ต้องทำให้ดีที่สุดดิฉันไม่เคยทำอะไรทิ้งๆขว้างๆนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะทำอีกครั้งหนึ่งดิฉันมองว่า stakeholder ในภาคตะวันออกเนี่ยบางท่านก็ไปอยู่ถึงตราดกับระยองก็ไม่มาพัทยาอยู่แล้วค่ะคนที่สมัครก็จะมีแต่พัทยากับกทมใช่ไหมคะก็เราอาจจะไปจัดตรงกลางๆให้เขามาฟังได้แล้วก็ถ้าเขาสนใจเราก็จะส่ง list ไปได้แต่ไม่เหมือนมาฟังเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กระทรวงตั้งใจจะทำขึ้นนะคะ ถึงเป็นการเตรียมความพร้อมด้านวิชาชีพการท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะใน สามสิบสอง ตำแหน่งงาน ขณะนี้ก็ได้เวลาที่สมควรแล้วก็ใคร่ขอเปิดการสัมมนานะคะการสร้างความเข้าใจในการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเพื่อรองรับการเปิดเสรีภายใต้กรอบอาเซียนนะคะหรือ อาเซียน Competency ทั้งนี้ก็หวังว่าการประชุมสัมมนาครั้งนี้จะทำให้ท่านผู้ประกอบการนักศึกษา และก็ท่านอาจารย์ถ้าจะมีในที่นี้เนี่ยได้เข้าอกเข้าใจในการในการสร้างเครือข่าย และก็ในการกำหนดการเปิดการเตรียมพร้อมเพื่อจะรองรับการเปิดเสรีอาเซียนปี สองพันสิบห้า ได้เป็นอย่างดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านรองปลัดกระทรวงคณิษฐาเสวตศิลา